อดีตผู้บริหารคณาจารย์รวมทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ร่วมรำลึกความหลัง 36 ปีการก่อตั้งโรงเรียนท้ายหาดท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ที่โรงเรียนท้ายหาดเมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา คณะครูนักเรียนนำโดยนายทัตพล คชสารผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ร่วมกันจัดงาน 36 ปีราตรีท้ายหาดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน อีกทั้งยังเป็นการหาทุนสมทบซื้อเครื่องดนตรีสากลแทนของเดิมที่ใช้งานมากว่า 20 ปี โดยนายเปลาอาทยกุล อดีตกำนันตำบลท้ายหาดผู้ก่อตั้งโรงเรียน นายหงศรีกำเนิดอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนท้ายหาดคนแรก พร้อมอดีตผู้อำนวยการและอดีตอาจารย์โรงเรียนท้ายหาด ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ก่อนที่นายหงศรีกำเนิดจะเป็นประธานเปิดงาน พร้อมชมการแสดงรำอวยพรของนักเรียนโรงเรียนท้ายหาด จากนั้นศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนท้ายหาดได้ร่วมร้องเพลงม้าทอดอ ซึ่งเป็นเพลงประจำโรงเรียนท้ายหาด นอกจากนี้ยังจัดให้มีการรับประทานอาหารแบบโต๊ะจีน การรำวงสังสรรค์ การเขียนบันทึกความรู้สึกบนบอร์ดซึ่งโรงเรียนจัดไว้ โดยมีศิษย์เก่ามารำลึกความหลังเมื่อครั้งศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกันเป็นจำนวนมาก ศิษย์เก่าบางรายเมื่อพบอาจารย์ก็สวมกอดอย่างมีความสุข บางรายขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึก บ้างก็แลกเบอร์โทรศัพท์กันท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น สำหรับโรงเรียนท้ายหาดเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลแห่งแรกของจังหวัดสมุทรสงคราม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2519 โดยนายปลาวอาทยกุล กำนันตำบลท้ายหาด ขณะนั้นเป็นผู้เริ่มโดยความร่วมมือของประชาชนในท้องถิ่น เพื่อให้บุตรหลานในตำบลท้ายหาดและใกล้เคียงได้มีที่เรียนหนังสือใกล้บ้าน เนื่องจากการคมนาคมยุคนั้นยังไม่สะดวก และไม่มีโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในตำบลท้ายหาดปัจจุบันโรงเรียนท้ายหาดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 10 จังหวัดเพชรบุรี เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีครู 32 คน นักเรียน 720 คน มีนายทัตพล คชสารเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน